ครับผมยอดเพชร ส.สปาร์คยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณเดือนเต็มครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
เอราวัณครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีปีใหม่ก็รักพวกนี้ครับ
พวกในค่าย
ก่อนนี้เชาพี่ๆในค่ายช่วย
ก็ช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
17ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณ165นะ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
57 58
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่า
แล้ววันนี้เราเจอกับก้องพิภพเคยเจอกันไหม
ครับ ไม่ครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ได้ศึกษาเอา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
มวยเข่าเหมือนกัน
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ตามสไตล์เดิม
ครับไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
อย่างล่าสุดนี่เราต่อยไว้กับใคร
เกียรติเพชรครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนนที่
ที่
หาดใหญ่ครับ
อ๋อต่อยหาดใหญ่วันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับ 114
แล้ววันนี้
ก็ประมาณ117
วันนี้เวทเท่าไหร่นะ 117แล้ว
117 ครับ
คิดว่าวันนี้เรามาเกินหรือมาขาดเป็นไง
พอดีพอดีครับ
อ๋อมาแบบสบายๆพอดีพอดี
ประมาณเกินมาครึ่งปอนด์
แล้วไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
คุมประมาณ34 โลฮะ
3-4 โล
4 โลได้
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
40-50ไฟได้
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สงขลา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
เอาฝากพี่น้องชาวสงขลาช่วยเป็นกำลังใจให้ผมกันนะผมจะทำให้เต็มที่
ครับผมมาน้องชายครับผม